นี่คือบ้านที่ให้มากกว่าการอยู่อาศัย แต่คืออิสระในแบบที่คุณเลือกเอง นี่คือบ้านอิสระบางนา บ้านเดี่ยวระดับ super luxury ตรงข้ามเมกะบางนา
แบบแรก บ้านสองชั้น ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ฟังก์ชันครบ เหมือนรีสอร์ทส่วนตัว แบบสอง บ้าน สาม ชั้น ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย เจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ พร้อมลิฟต์ส่วนตัว บ้านหรู สไตล์ Tropical Modern ออกแบบโดยบริษัทสถาปนิกชื่อดัง เอ สี่สิบเก้า ทุก detail คือศิลปะของการใช้ชีวิต ราคาเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท บ้านอิสระบางนา บ้านที่เข้าใจชีวิตคุณมากกว่าคำว่าบ้านหรู สนใจนัดชมบ้าน ติดต่อ D Grand House ได้เลยครับ